สวัสดีคร
สวัสดีครับ
บ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการชาวนายุคใหม่
ชาวนายุคใหม่
คุณผู้ชมนะครับจะได้พบกับเราทั้งสี่คนนะครับในทุกวันพุธห้าโมงเย็นทางททบห้าครับ
ครับและรายการนี้ครับเกิดจากแรงบันดาลใจที่อยากจะช่วยเหลือเกษตรกรไทยให้สามารถทำกินและพึ่งพาตัวเองได้อย่างยั่งยืนครับผม
น้องแป้งหน้าตาล่าเริงมากคุณครูสุกันหน้าตาดูมีความสุขมากแต่คุณทำหน้าตาแบบนี้ทำไมฮะ
คือวันนี้ผมออกจากบ้านผมเครียดมากเลยหมอดูทักครับพี่เปล่า
เฮ้ยออกจากบ้านเนี่ยจิ้งจกทักเขายังต้องฟังหมอดูทักนายว่าไงเพื่อน
เป็นไงตี้สบายดีหรือเปล่าคิดถึงคิดถึงนี่ไปทำรายการชาวนายุคใหม่หรือเปล่าเนี่ยชอบดู
เขาดูรายการชาวนายุคใหม่ด้วยเหรอ
โอ้เขาทักแบบนี้ใจไม่ดีเลยตอนแรก
เขาไม่ได้ทักว่าดวงเดิงอะไรไม่ดีไม่ใช่
ก็นั่นน่ะดิ
อันนี้เขาทักทายเป็นไงวันนี้
วันนี้เลยค่ะพี่ครูสุกันบอกว่าจะพามาเรียนรู้วิธีการทำนาโยน
ค่ะ โอ้ย
ใช่กับเกษตรกรมืออาชีพด้วยนะคะ
อืม
และที่ที่เราอยู่ที่นี่
ที่ไหนครับ
อำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรีค่ะ
อื ม
ครูคะเดี๋ยววันนี้เรามาเรียนรู้แบบทุกขั้นทุกตอนเลยไหมคะ
ไม่ปิดนะวันนี้นะที่จะพามาเนี่ยเป็นชาวนาต้นแบบ
ค่ะ
นะอันดับต้นๆของประเทศเลย
อืม
ที่ฉันจะสอนเรื่องการทำนาโยนวันนี้จะรู้ทุกกระบวนทัศน์เลย
อย่ารอช้าครับคุณตี้
โยนไปเลยครับ
โยนไงนะครับไปสิครับ
ไปไป อาจารย์สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับอาจารย์โอ้
สวัสดีครับคนนี้
ย
เฮ้ย
คนนี้
อาจารย์อยู่ท่านนี้
เอ้า
เออ
แล้วนี่ใครนะครับสวัสดีครับอาจารย์
เออ
อันนี้นี่อ๋อ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ๋อทีมงานเหรอครับ
ใช่ทีมงานเขา
อ๋อ
นี่แหละพี่ชวัฒน์ที่บอกพี่ชวัฒน์หนูทองที่จะมารู้จักวันนี้นะนี่นะ
ครับผม
อันดับต้นๆของของของเมืองไทยเลยล่ะ
ครับ
ในเรื่องการทำนาโยนที่เราบอกไว้ตั้งแต่ต้น
ท่านอาจารย์นี่ไม่ธรรมดานะครับ
ยังไงครับ
จบอะไรคุณรู้ไหมครับผมรู้ครับ
ไม่รู้ครับ จบอะไรมาครับ
อ้าวปริญญาโทครับทางด้านวิศวกรรมโยธาจบทางด้านโยธามาทำไมถึงมาเป็นเกษตรกรครับท่านอาจารย์ครับ
คือ จบด้านโยธานะครับเป็นวิศวกรรมนะฮะแล้วก็มาเป็นอาจารย์สอนอยู่ช่วงหนึ่งประมาณ ยี่สิบ ปี เสร็จแล้วก็มีความคิดว่าเอ๊ะทำไมชาวนาเราเนี่ยทำนามันลำบากและยากจน
ค่ะ
ครับ
ก็มาศึกษาวิเคราะห์ดูว่าต้นทุนการผลิตมันสูง ก็พยายามหาวิธีการว่าจะทำอย่างไรที่จะลดต้นทุนลง
ครับ
ก็มาค้นพบว่าวิธีที่สมเด็จพระเทพท่านได้ทรง
อืม
แนะนำเอามาจากต่างประเทศประเทศจีนเนี่ยนะครับก็คือการทำนาโยนกล้า
ค่ะ
ก็เลยได้แนวคิดตรงนั้นจุดประเด็นจุดประกาย
ครับ
นะว่าน่าจะเป็นทางออกเป็นทางรอดของพี่น้องชาวนา เป็นชาวนายุคใหม่นะครับ
อ่า
ที่ ต้องลดต้นทุนการผลิตลง
ครับ
ครับผม
ค่ะ
ก็เลยมาศึกษาเรียนรู้ไปดูงานที่เมืองจีน แล้วกลับมาพัฒนามาประยุกต์ให้เหมาะสมกับประเทศไทย
ทำนาแบบเต็มตัวมากี่ปีนะฮะ
ก็ประมาณสิบปีครับ
สิบปีโอ้โห
ครับผม
สิบปี
ไม่ธรรมดารางวัลนี้ก็ได้โอ้โหได้เยอะมากเลยกี่รางวัลครับอาจารย์ครับ
เป็นรางวัลคนดีศรีลพบุรีด้านการเกษตรเป็น smart farmer อะไรอย่างเงี้ยนะฮะเป็นที่ปรึกษากรมพัฒนาที่ดินแล้วก็ปีนี้ล่าสุดเนี่ยแปลงของเราที่นี่ร้อยกว่าไร่เนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
ได้เป็นแปลง ผลิตเกษตรอินทรีย์ดีเด่น
โอ้โห
ระดับประเทศนะครับ
นี่ตบมือตบมือ นี
ครับขอบคุณค่รับ
ไม่
เนี่ย
ขอบคุณครับ
ธรรมดาจริง
อันดับหนึ่งของประเทศเนี่ยที่อาจารย์แกแกแกคิดเนี่ยแกคิดแค่เฉพาะแค่เรื่องเม็ดพันธุ์นะ
ครับ
คุณตี้คุณปราบรู้ไหมว่าเราใช้เม็ดพันธุ์ปีละล้านสี่
ฮะ
หนึ่งหนึ่งประมาณล้านหนึ่งหนึ่งล้านสี่แสนตัน
ครับผม
ที่เป็นเมล็ดพันธุ์อาจารย์ใช้เท่าไหร่นะต่อไร่ถ้าเข้าโยน
คือถ้าโยนเนี่ยเราจะใช้เมล็ดพันธุ์อยู่ที่ประมาณห้ากิโลกรัมต่อไร่
ห้าเท่าลดลงมาได้
ฮะ
ห้าเท่าจากการผลิตเพราะนั้นจะเหลือมากมาย
นั่นนั่นก็คือ ลดต้นทุนการผลิตลงไป
ๆค่ะ
โอ้เรียกว่าวันนี้เราจะมาขอให้อาจารย์เนี่ยพาเราไปทำการทำนาโยน
ค่ะ
ครับ
เนื้อหาหรือว่าขั้นตอนนี้มีเยอะมากเลยวันนี้เปิดหมดเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ เปิดหมดเลยครับ
ทุกขั้นทุกตอนเลยนะคะ
ตั้งแต่กระบวนการเตรียมเพาะเมล็ดพันธุ์
อืม
กระบวนการโยนวันนี้ได้ไปโยนด้วยกันด้วย
ค่ะ
อ่า
คุณอยากทำไหม
อยากทำครับ
ผมก็อยากทำคุณผู้ชมก็อยากรู้และอยากทำเหมือนผมใช่ไหมครับว่าการเป็นชาวนายุคใหม่นั้นไม่ยากอย่างที่คิดแต่มันก็ไม่ง่าย
ครับ ครับ ฮะ
ช่วงหน้าครับในช่วงของตะลุยแนวคิดตอนนี้พักสักครู่ครับ
ครัวบ้านๆวันนี้นะคะ เราจะทำน้ำข้าวไรซ์เบอร์รี่กันค่ะแป้งค่ะ พี่ไปเอาสูตรมาจากครูสุกรรณ์มา
โอ้โหแล้วแล้วมันทำยากไหมคะพี่การ
นี่อันดับแรกเลยเราต้องใช้ปลายข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ
อ่า
เราจะต้องเอาไปแช่น้ำก่อนในตู้เย็นอย่างน้อย สิบสอง ชั่วโมง
งั้นทำเลยไหมคะพี่การ
ได้เลยค่ะ
ค่ะ
แป้งแป้งเอามา
เอาข้าวเนาะ
จ้ะ
อืมอ๋อมันเย็นด้วยนะไปแช่ตู้เย็นเหรอ
ก็พี่แช่ตู้เย็นมา อันนี้เราก็ตัก จุ่ม ตามอัตราส่วนนะคะหนึ่งต่อสองค่ะ
ค่ะ
ปั่นแล้วค่ะ
โอ้ แล้วเราก็ทำไงต่อคะพี่
เอามากรองจ้ะ กรองเสร็จแล้วค่ะแป้ง
เรียบร้อยแล้ว
เราจะต้มกันแล้วค่ะ
ค่ะ
นี่ตอนนี้มันข้นละมากเลยค่ะแป้งค่ะ เอาใบเตยให้พี่หน่อยเร็ว
ค่ะ อ๋อใส่ใบเตยเลยเนาะ
ใช่ ขอน้ำตาลหน่อยจ้ะ นี่เราก็รอน้ำเดือด เดือดแล้ว
อืมหอมเลยอ่ะพี่การ
แล้วก็รอให้เขาเย็นแป๊บนึง อันนี้เราทิ้งไว้จนเย็นแล้วค่ะน้องแป้งค่ะ
ค่ะ
เรามาใส่แก้วกันดีกว่าค่ะ
ใส่แก้วได้เลย อ๋อฮะ สีมันแบบ ดีอะ พอไหมคะพี่
พอแล้ว
เพื่อความสวยงามประมาณนี้อ๋อ
เมนูน้ำข้าวไรซ์เบอร์รี่ของเรารับรองกินแก้วเดียวอิ่มเลยค่ะ
ค่ะ
จัดไป ข้าวไทยทำอะไรได้มากกว่าที่คุณคิด ข้าวไรซ์เบอร์รี่ชาวนายุคใหม่ ผลิตโดยชาวนาไทย สั่งซื้อข้าวไรซ์เบอร์รี่ชาวนายุคใหม่ได้ที่ inbox เฟซบุ๊กชาวนายุคใหม่ หรือโทรสอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หก แปด ศูนย์ หก หก หก
กลับเข้าสู่รายการชาวนายุคใหม่ในช่วงตะลุยแนวคิ
ตะลุยแนวคิด
ดช่วงนี้เราก็จะเริ่มจากขั้นตอนแรกเลยในการทำนาโยนนะครับอาจารย์ครับ
ครับ
เริ่มจากอะไรครับอาจารย์
ในช่วงแรกเนี่ยเราต้องเตรียมกล้าก่อน
ครับ
ต้องสร้างโรงเรียนอนุบาลก่อน
ครับ
อ๋อ
ก็คือการเพาะกล้า
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมีเครื่องมือสาธิตในการเพาะกล้าตรงนี้ให้ดูนะอันนี้เป็นเครื่องโรยดิน
ค่ะ
ครับ
อ๋อเครื่องโรยดิน
นะครับ และตัวต่อมาก็เป็นเครื่องโรยพันธุ์ข้าวลงไป
พันข้าว
ครับ
นะครับดินนี้ต้องบดละเอียดนะฮะ
บดละเอียด
อืม
อ๋อแล้วแล้วเป็นดินประเภทไหนคะอาจารย์
เพื่อจะได้โรยไป ก็เป็นดินนาดินเหนียวเราเนี่ยนะฮะ
อืม
ใช้ได้เลยดินที่มีความอุดมสมบูรณ์
ค่ะ
สักนิดหนึ่งถ้าดินไม่ดีเนี่ยเราอาจจะใช้ปุ๋ยหมักผสมไปสักเล็กน้อยสักสิบเปอร์เซ็นต์ได้
อ๋อ อ๋ออันนี้อันนี้ดินพอไหมฮะ
นะครับ เพิ่มนิดหนึ่งฮะเพิ่มนิดหนึ่ง
อันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมสั่งเด็กให้นะอ่ะน้องๆไปเอาดินให้อาจารย์หน่อย
ได้ครับ
ครับพี่
เรียบร้อย
พอเราใส่ดินใน
ค่ะ
ถังชุดแรกเนี่ยเรียกว่าเครื่องโรยดินเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ครับ
ซึ่งมันมีตัวล็อกอยู่เราก็ปลดล็อกนะครับ
ครับ
เราเราก็ดัน เครื่องโรยดินเนี่ยไปบนรางทั้งสองข้างเหมือนรางรถไฟ
ค่ะ
ครับ
ส่วนถาดเนี่ยเราก็วางเรียงคอยไว้นะครับก็ดันไปนะครับ
ดินพร้อมแล้ว
ค่ะ
พร้อมแล้วครับ
ครับ
ข้าวเราเนี่ยต้องแช่ไหมครับ
ข้าวเนี่ยจริงๆชาวนาส่วนใหญ่เขาต้องแช่ข้าวก่อนแต่ชาวนายุคใหม่ของเราเนี่ยไม่ต้องแช่ข้าว
อ๋อ
เหตุผลก็คือเราเป็นชาวนาวันหยุดสมมติว่าอีกสิบห้าวันเราจะทำนา
ครับ
ช่วงก่อนหน้านี้สักครึ่งเดือนหรือหนึ่งเดือนก็ตามเนี่ยนะฮะเราก็เอาข้าวโรยลงไปสู่ถาดนี้ก่อน
ครับ
ทำสต็อกไว้เราจะทำนาถึงจะเอา ถาดที่เราโรยดินโรยข้าวเสร็จแล้วเนี่ยเอาไปวางแล้วรดน้ำและอีกสิบห้าวันก็โยนได้
ค่ะ
เอ่อของอาจารย์เนี่ยมีเครื่องมือแบบนี้แต่ว่าคุณผู้ชมนะฮะทางบ้านที่ไม่มีเครื่องมือแบบนี้จะทำยังไงครับ
ค่ะ
คือถ้าเกิดเราไม่มีเครื่องมือเนี่ยนะครับเราก็แค่มีถาดอย่างเดียว
อืมใช่ใช่ ค่ะ
ครับ
ถาดเนี่ยเราจะใช้ซ้ำได้เรียกว่าเกือบยี่สิบครั้ง
โอ้โ
ครับ
เพราะฉะนั้นต้นทุนในการทำนาเนี่ยไร่หนึ่งไม่กี่สิบบาทเอง
ห ค่ะ
ฮะ
ที่เป็นค่าถาดเพราะไม่ได้ใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้ง
แล้วมันจะโรยดินยังไงไม่มีเครื่องมือ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าแบบว่าเราจะโรยโดยใช้มือเนี่ย เพื่อให้ประหยัดเวลาแล้วก็สะดวกเนี่ยเราจะโรยแค่สองเที่ยว
ครับ
เที่ยวแรกเนี่ยเราจะต้องไม่ไม่ต้องเอาดินโรยรองพื้นเลยนะครับ
ครับผม
เราใช้อ่า
สมมุตินะฮะสมมติสมมติ
นี่สมมติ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 เราไม่มีเครื่อง
สมมติเราไม่มีเครื่อง
ไม่มีเครื่องเนี่ยนะฮะ
ครับ
ครับผม
เราก็ใช้เนี่ยนะครับข้าวเนี่ย เหมือนเหมือนชาวนาหว่านไป
อ๋อแบบนี้ง่ายๆ
อ๋อธรรมดา
หยอดไปนะฮะหยอดไป
อ๋อเนี่ยฮะ
เนี่ย
หลุมหนึ่งไม่เท่ากันไม่เป็นไรใช่ไหมเมล็ดข้าวก็
อ่า ไม่เป็นไรครับเราเราทำโดยประมาณแล้วก็ทำอย่างนี้
ประมาณ ครับ
เสร็จแล้วเราก็เอาดินโรยปิดหน้า
อ๋อแค่นี้เอง
แค่นั้นเองครับ
เอาละทีนี้เรามีเครื่องมือเราเอ่อโรยดินเรียบร้อย
อ่า
ครับ
ครับ
ทีนี้เราจะโรยอันนี้ต่อในขั้นตอนต่อไปเอาโรยข้าว
โรยข้าว
เทใส่นู่นแป้งเท
น้องแป้ง
ข้าว
ใส่
น้องแป้ง
อันนี้เทเทใส่คืนไหมคะ
นักเรียนข้าว
อ่าครับ
นักเรียนข้าว
คืนก่อนอ่
นักเรียน
เตรียมตัวอ่า
าอ่าน้องแป้ง
ข้าว
อ่าข้าวทุกเมล็ดเราอย่าทิ้งนะฮะเพราะว่า
จัดการ ครับผม
พ่อสอนไว้ว่าต้องกินข้าวให้หมดนะฮะ
อ่า
นี่
ตัวนี้เราก็ ปลดตรงนี้นะซึ่ง
ปลดล็อก
กดเหมือน
ตัวนี้เป็น
ปลดล็อก
เดิม
ตัวล็อกไม่ให้ข้าวไหลนะฮะไปสู่
ค่ะ
ครับ
ล็อกที่สองเนี่ยนะครับ
ครับผม
อ๋อ
เราก็ดันข้าวไปนะฮะ
ดันเลยใช่ไหมคะ
แล้วต้องเอาดินทับอีกครั้งใช่ไหมอาจารย์
เสร็จแล้วเราก็เอาตัวตัวนั้นยกข้าวออกครับแล้วก็
อ่าทำกลับมาเลยเราทำให้คุณผู้ชมเห็นเลย
อ๋อยกข้าวออกก่อน
นี่
จากนั้นเนี่ยนะครับเราก็ เอาตัวของถาดเนี่ยนะครับ
ครับผม
ซ้อนกันนะครับประมาณห้าชั้นครับที่จะยกยกได้ยกได้เนี่ยนะฮะ
ห้าชั้นห้าชั้น
จากนั้นเนี่ยนะครับเราก็เอาถาดที่เราโรยดินและโรยข้าวเสร็จแล้วเนี่ยเรียงไว้ในที่ร่ม
ค่ะ
ครับผม
หาภาชนะคลุมไว้
ครับ
และหลังจากนี้อีกสิบห้าวันเราจะเริ่มทำนา
สิบห้าวันค่ะ
ถึงจะยกเอาไปวางในแปลงในดิน
อ๋อ
ถึงจะไปเริ่มเพาะ
จะทำตอนไหนก็ค่อยยกไป
ไปเริ่มเพาะ ใช่
ก็หมายความว่าตอนนี้ทำ seed bank ไว้
ทำซีดแบงค์ตอนว่างๆนะฮะทำในร่ม
เออทำ seed bank ไว้ก่อนอืมเก็บได้ตลอดแต่ต้องไม่โดนน้ำนะถ้าโดนน้ำงอก
ไปตลอด
โอ้
เลย
เนื่องจากว่าเม็ดเม็ดเมล็ดพันธุ์เราเนี่ยแห้ง
นี่ไง นี่เจ๋งอ่ะ
และดินแห้งเพราะนั้นเนี่ย่เขายังไม่งอก
ใช
อืม
ตราบที่เขาโดนความชื้นเนี่ยก็คืออีกสิบห้าวันเราจะปลูกเนี่ยเราค่อยเอาไปรดน้ำนะครับ
เก็บไว้ สิบห้าวัน
อ๋อก็เป็นซีดแบงค์ไป
อ่ะทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจะลดเลย
ครับผม
ค่ะ
เราจะต้องเพาะอีกสิบห้าวันเราโยนละ
ครับ
ก็ต้องเอาย้ายตัวนี้ไปวางใน
ไปวางบนดิน
ในแปลงแปลงเพาะเออ
อ่าแปลงเพาะ
ครับผม
บนแปลงเออโอเค
ยกไปเลยไหมฮะ
ยกไปได้เลยฮะ
โอ้
ไปครับ
อ่ายกมาเลยอ้าว
อ่า
ไปครับ
มายกอ้าวอาจารย์เดี๋ยวผมผมให้เด็กผมเดี๋ยวผมให้เด็กผมยกครับอ้าว
ยกเลยฮะ อ่าอ่าอ่า
มามา
น้องน้อง
ได้เลยฮะ
มามา
น้องน้องน้องมายกหน่อย
ขอบคุณมากครับ
หลังจากนี้แล้วเนี่ยเราต้องเอาตะข่ายพลาสติกหรือว่าพูดทับศัพท์ว่าสแลนนะฮะคลุม
ครับผม
เขียวๆแบบนี้ฮะ
อ่าสีเขียวๆนะครับ
เอาที่ไหนครับอาจารย์
ก็เอามามีครับมีครับ
มีไหม มีฮะอยู่ไหนฮะอาจารย์
อยู่ด้านนอกครับ
อ๋อเนี่ยไอ้น้อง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 
ไปไป เข้าอีกแล้วเหรอ
เออตัวเอง
ขอบคุณมากครับพี่
ครับผมครับพี่นั่นนั่น เอาเอามาเอามาคลุม
คือสแลนเนี่ยเอามาคลุมไว้คือเวลาเรารดน้ำเนี่ยนะครับ
ครับ
ถ้าเราฉีดน้ำไปโดน ดินที่อยู่ในและเม็ดข้าวที่อยู่ในหลุมเนี่ย
ครับ
อ่า
เม็ดข้าวและดินก็จะกระเด็นกระดอนออกมา
แล้วคุมยังไง
อ๋อ
นั้นจุดประสงค์ของสแลนเนี่ยคลุมไว้เพื่อเวลาเรารดน้ำเนี่ยนะฮะจะได้ไม่ทำให้ เมล็ดข้าวกระเด็นออกมาแล้วยังมีวัตถุประสงค์อื่นอีกก็คืออาจจะมีนกพิราบมีนกกระจอกนะฮะมากินเมล็ดข้าวไอ้ตัวนี้ก็จะช่วยป้องกันนกมานะฮะมามากินเมล็ดข้าวของเราที่ที่
อืม ค่ะ
อ๋อ
เป็นอยู่ในเมล็ดพันธุ์ตัวนี้
ครับ
และยังช่วยรักษาความชุ่มชื้น ปกติเนี่ยถ้าเกิดเราไม่มีสแลนคลุมเนี่ย
ค่ะ
เวลาเรารดน้ำเนี่ยนะครับเขาก็จะแห้งเร็วก็คือเอาสแลนคลุมแล้วก็
ครับ
ค่ะ
รดน้ำวันละสองครั้งเช้าเย็น
คุม
เช้าเย็น
อืม
กี่วันครับ
คลุมประมาณ ห้าถึงหก วัน
ครับ
ครับผม
จนข้าวเขาเริ่มแทงหน่อต้นอ่อนมาประมาณสูงสัก สี่ถึงห้า เซนนะครับ
ครับ
เราก็สามารถดึงเอาสแลนออกได้ ไม่ต้องกังวลนะครับว่าต้นข้าวจะติดตัวสแลนมาเพราะว่า
อ๋อ มันจะหักไหมครับผม
รากส่วนหนึ่งของข้าวเนี่ยเขาจะลงไปที่เกาะที่ดินข้างล่างแล้วก็ทิ้งไว้อีก
อ๋อ ค่ะ
อีกสิบวัน
ค่ะ
ครับ
นะ
รวมแล้วประมาณสิบห้าวัน
รวมเป็นทั้งหมดเนี่ยสิบห้าวัน
อ่า
ก็พร้อมที่จะถอนต้นข้าวไปโยนได้
โอ้โห
ค่ะ
อาจารย์มีให้ดูไหมครับ
เดี๋ยวเราไปดู
มีไหมฮะ
อ่ะอ๋อ
ข้าวที่เราเพาะไว้ประมาณ ห้าหก วันที่เพิ่งเอาตาข่ายพลาสติกหรือสแลนนี่ออก
อ๋อ
ออกครับผมห้าถึงหกวัน
นะครับ ครับ
ค่ะแปลงไหนคะ
ไปครับ
แปลงถัดไปเลยครับนี่
ครับผม
ครับ
คือข้าวที่เรา อายุประมาณสัก ห้าหก วัน
ครับ
ครับผม
และเมื่อเช้านี้เองเนี่ยนะครับเราก็เอาตะข่ายพลาสติกหรือว่าสแลนออก
อ๋อ
การที่เราเอาตะข่ายออกเนี่ยก็เพื่อให้ข้าวเนี่ยได้รับแสงวันนี้เนี่ยเราจะพาไปดูข้าวที่ ได้สิบห้าวันพร้อมที่จะถอนถอนก่อนแล้วก็ไปโยนได้เลย
พร้อมโยน
โอ
ตรง
้
ครับ
ไหนครับ
ตรงนี้เลยครับไปดูเลยครับ
มาเลยฮะมาโอ้ยปลูกใกล้ๆกันเลยแต่ละแปลงนะฮะ
ครับ
เชิญครับเชิญครับ
ครับ ก็คือปกติข้าวที่เราเพาะไว้เนี่ยรากส่วนหนึ่งเขาจะลงไปข้างล่าง
อ๋อลงไปติด
ถ้าเราถอน
ติดดินล่าง
ข้าวจากหลุมโดยตรงเนี่ยจะถอนยากนะครับเพราะฉะนั้นเรายกถาดให้เขา
อ๋อเราต้องยกทั้ง
ลอก
อ๋อ
ลอกขึ้นมาจากดินก่อนอย่างนี้
เฮ้ย
นะครับ
นี่เป็นไง
ลอกขึ้นมาก่อน
เออเออ
ครับผม
ใช้สองมือจับนี้
อาจารย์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 อย่าครับเดี๋ยวผมใช้ใช้เด็กครับอ่าน้อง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 อ่ะ
อ๋อ เอา
เราอีกแล้วเหรอ
น้องน้องน้องหน้าที่น้องวันนี้
ได้
นี้เราจะถอนได้ง่ายขึ้นนะครับก็คือใช้มือเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เออรวบ
ดึงดึงขึ้นมาจากถาดนี้ได้เลยนะครับดึงได้เลยนะครับ
อืม
ผมขออนุญาตทำเลยนะ
ครับ
เอาละครับตอนนี้ครับต้นกล้าพร้อมแล้วเราจะไปทำนาโยน
หน้า
มาถึงแล้วนะครับแปลงเทือกหรือว่าแปลงนาสำหรับพร้อมโยนนั่นเองครับ
ค่ะอาจารย์คะน้องแป้งสงสัยค่ะว่าในการเตรียมแปลงที่เราจะใช้ทำนาโยนเนี่ยค่ะมีอะไรพิเศษแตกต่างกว่านาอื่นๆอีกไหมคะ
นั้นนาเราเนี่ยจะต้องเตรียมดินได้เหมือนนาหว่านน้ำตม
ค่ะ
นะครับก็คือต้องมีแหล่งน้ำ
ต้องมีแหล่งน้ำ
แล้วก็เตรียมดินให้เละๆแล้วก็รักษาระดับน้ำไว้ถึงประมาณห้าเซนติเมตรเพราะถ้าน้ำมากเกินไปเวลาโยนแล้วมันจะลอยได้แต่ว่ามันมีข้อจำกัดอยู่บ้างเหมือนกันว่านาที่เป็นทรายจัดเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ถ้าทรายปานกลางหรือดินร่วนปนทรายเนี่ยเราต้องเตรียมดินไปเสร็จแล้วก็โยนไปแต่ถ้าเป็นทรายจัดนี่จะโยนลำบากนิดนึงแต่ถ้าเป็นนาภาคกลางนาในเขตชลประทานส่วนใหญ่ซึ่งเป็นนาหว่านน้ำตมเนี่ย
ค่ะ
เราเตรียมดินแบบเดียวกันไม่ต้องชักล่องแล้วเราก็สามารถที่จะเตรียมดินเสร็จแล้วเนี่ยสามารถโยนได้เลย
ค่ะแล้วในเขตน้ำฝนล่ะคะ
นะครับ ในเขตน้ำฝนนั้นทำได้ในบางพื้นที่เราต้องสามารถควบคุมน้ำได้เพราะฉะนั้นเนี่ยในแปลงนาที่อยู่ในเขตน้ำฝนเนี่ยควรจะมีแหล่งน้ำที่เป็นแหล่งน้ำสาธารณะหรือเป็นบ่อน้ำที่เราขุดขึ้นมาเองในแปลงนาเพื่อให้สามารถควบคุมหัวใจสำคัญที่สุดของการทำนาโยนก็คือหลังจากโยนได้
อ่า ค่ะ
สองถึงสาม วันแล้วเนี่ยเราจะต้องเพิ่มระดับน้ำอยู่ในระดับสักห้าเซนติเมตร
ค่ะ
ครับ
อืม
และที่สำคัญที่สุดก็คือนาเราเนี่ยจะต้องปรับให้ค่อนข้างเรียบ
ครับ
นะเพื่อให้เวลาเราเอาน้ำใส่เข้าไปเนี่ยมันจะได้คุมผิวหน้าดินป้องกันไม่ให้วัชพืชขึ้นได้
ค่ะ
นี่คือหัวใจสำคัญครับ
ซึ่งเมื่อกี้นี้การเตรียมกล้าเรารู้แล้วว่าทำยังไงนะครับเรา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 บอกได้เลยว่าไม่ใช่เรื่องยากแต่ตอนนี้เรื่องยากสำหรับผมคือเพื่อนผมหายไปไหน
อ่าใช่ ไม่ใช่เรื่องยาก ใช่
อ้าวนั่นน่ะสิ
คุณตี้สมเจตหายไปไหน
อ้าว
ผมบอกว่าเดินมานะเลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวขวาแล้วเขาก็หายไปเรามีกี่ไร่ครับที่ตรงนี้
ประมาณรวมๆกับสองร้อยกว่าไร่
โอ้โหหลงชัวร์
ผมว่าหลงแน่นอนถ้าสองร้อยกว่าไร่ก็หลงตั้งแต่ไร่แรกแล้วตอนนี้ครับคุณผู้ชมครับผมบอกได้เลยนะครับว่าพร้อมแล้ว
ครับ
นะครับ
พร้อมไหมครับ
เอาตรงไหนเริ่มตรงไหน
ไปเลยครับนำไปเลย
เอาหน้าแล้วนะเอาไป
ไปครับเราจะเริ่มต้นยังไงดีมีวิธีการโยนยังไงบ้างครับสอนผมได้เลย
ครับผม
ค่ะ
การโยนข้าวเนี่ยนะครับมันมีวิธีการโยนอยู่สองแบบ
ครับ
แบบที่หนึ่งเนี่ยนะครับเป็นการโยนแบบปราณีต
ครับ
ค่ะ
ก็คือโยนแบบปาเป้า
ครับผม
โยนทีละต้น
อ๋อ
พับทึบ
ถอยหลังโยนนะครับโยนทีละต้น
อ่า
ค่ะ
ครับผม
จะจะเป็นระเบียบนะครับแต่
ครับผม
ค่ะ
ช้าวิธีอีกแบบหนึ่งทำได้เร็ว เรียกว่าโยนแบบ
สุ่ม
แรนดอมแบบสุ่มๆ
ครับผม
หรือโยนแบบมั่วๆนะ
อันนี้นะถนัดครับผมถนัดมาก
จับให้ติดมือเลย
จับให้
เออ
ครับสิบ
ค่ะ
ติดมือนะฮะ
ยี่สิบสามสิบต้นโยนไปเลยครับอย่างนี้เลยครับ
ครับผม
เออ
แล้ว
เรา
โยนไปเลยครับ
โยนเลยฮะลงไป
ลงข้างล่างกันเลยไหมเนี่ย
อ่า
อ้าว
เลย
โยนไปที่ช่องว่างๆอยู่นะครับ
อันนี้ลงก่อนครับ
เราลงไปเลยค่ะ เอ่ออาจารย์คะอย่างนี้เอ่อเกษตรกรทั่วไปอะค่ะควรให้ความสำคัญยังไงในการทำนาโยนคะ
ครับ คือวิธีการทำนาแบบเก่าเนี่ย
ค่ะ
เป็นนาหว่านน้ำตมเนี่ยต้องใช้เมล็ดพันธุ์เยอะ
ค่ะ
แต่วิธีการทำนาโยนเนี่ยใช้เมล็ดพันธุ์น้อยคือประมาณห้ากิโลกรัมต่อไร่
อืม
เกษตรกร ยุคใหม่เนี่ยนะครับ
ค่ะ
จำเป็นต้องพิจารณาเรื่องของต้นทุนการผลิต นะครับ ว่าถ้าเรายังใช้เมล็ดพันธุ์มาก
ค่ะ
ใช้ปุ๋ยเคมีใช้สารเคมีในการกำจัดวัชพืชเนี่ยเราก็มีต้นทุนการผลิตที่สูง นะครับขณะที่เราต้องแข่งขันเรื่องของราคากับประเทศในประชาคมอาเซียนนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถที่จะลดต้นทุนได้เนี่ยเราก็ไม่สามารถจะแข่งขันกับใครได้
ช่วงนี้ได้ความรู้ไปแล้วนะครับช่วงหน้าครับกับช่วงรอบรู้รอบด้านพักสักครู่ครับเอ้าโยน
เอ๊
ค่ะพี่การคะวันนี้เป็นเมนูอะไรคะ
ข้าวไรซ์เบอร์รี่ยัดไส้ค่ะ
โอ้โหทำทำเลยไหมคะพี่
เราจะเริ่มเริ่มจากการหมักหมูก่อน เราจะใส่ ซีอิ๊วหนึ่งช้อนชา
ซีอิ๊ว หนึ่งช้อนชา
ซอสถั่วเหลืองหนึ่งช้อนชา
ค่ะ
พริกไทย สักหน่อยหนึ่ง
อืม นะคะหนูช่วยคลุกให้
อ่ะแป้งคลุกแต่พี่จะติดแก๊ส ใส่กระเทียมค่ะ
ใส่หมดเลย
หมูค่ะ หมูที่เราหมักไปเมื่อกี้ใส่หมดเลย
ผักหมักเรียบร้อย เลย
ใส่หอมใหญ่ลงไป
หมดเลยเนาะ
ตักพักไว้ จากนั้นนะคะ ตีไข่ค่ะแป้ง ตักไส้ใส่เลยจ้ะ เหมาะสำหรับมื้อเช้ามากเลยค่ะ เมนู ข้าวไรซ์เบอร์รี่ยัดไส้ของเราเสร็จแล้วค่ะ
หน้าตาน่ากินน่ากิน
ข้าวไทยทำอะไรได้มากกว่าที่คุณคิด ข้าวไรซ์เบอร์รี่ชาวนายุคใหม่ ผลิตโดยชาวนาไทย สั่งซื้อข้าวไรซ์เบอร์รี่ชาวนายุคใหม่ได้ที่ inbox เฟซบุ๊กชาวนายุคใหม่ หรือโทรสอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หก แปด ศูนย์ หก หก หก
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการชาวนายุคใหม่นะครับเป็นช่วงของรอบรู้รอบด้านครับเมื่อกี้ไปโยนข้าวมาโอ้โห
ค่ะ
ได้อารมณ์มากของชาวนาเลยผมมีคำถามเลยช่วงนี้รอบรู้รอบด้านเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับเขาถามคุณครูสุกรรณ์เลยนะครับว่าโอ้คำถามจากแฟนเพจเราเยอะจริงๆเขาถามว่านะครับอยากทราบว่าการดูแลข้าวในช่วงฤดูฤดูหนาว
อืม
อือฮะ
นะครับว่าจะหว่านข้าวช่วงต้นเดือนตุลาคมเนี่ยพันธุ์ข้าวปทุมธานีหนึ่งผมเคยทำมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับแต่ว่าครั้งที่แล้วเนี่ยผลผลิตไม่ค่อยดีจะรบกวนคุณครูตอบหน่อยนะครับว่าผมควรจะทำยังไงแนะนำหน่อยครับ
อือฮึ อ่า คือในส่วนถ้าเทอมตุลาพฤศจิกาธันวาออก
ครับ
ค่ะ
ธันวานี่ก้ำกึ่งเรื่องหนาวจะเสี่ยงมากช่วงออกนะแต่ช่วงต้นนะไม่มีปัญหาแล้วล่ะวิธีการแค่เบื้องต้นก็คือว่าอย่าหว่านหนา
อืม
นะคือจริงๆประมาณสิบเจ็ดโลไม่เกินยี่สิบกิโลพอส่วนที่สองก็คือว่าถ้าเกิดกระทบอากาศหนาวเมื่อใดช่วงข้าวออกเอาน้ำออกจากนาให้หมดน้ำเนี่ยจะเก็บความเย็นไว้นาน
ครับ
ถ้าเกิดเราเอาน้ำออกหมดปุ๊บเนี่ยความร้อนของแดดจะช่วยกระตุ้นได้
จากประสบการณ์นะครับ
ครับผมครับ
ที่เราทำนาโยนนี่นะครับ
ครับผม
ในฤดูกาลที่แล้วที่ว่ามีอากาศหนาวแล้วข้าวปทุมธานีหนึ่งแล้วผลผลิตมันต่ำลงเนี่ย
ใช่
ค่ะ
แต่ถ้าทำนาโยนเนี่ยปรากฏว่า มันห่างอย่างที่อาจารย์บอกนะฮะ
ครับ
มันก็เลยทำให้ผลผลิตเนี่ยไม่เสียหายมากนัก
อื
ปกติเอ่อ
ครับ
ม
คงที่
มีคำถามที่สองเป็นคำถามที่ดีมากเลยนะครับโอ้แฟนเพจเรานี่คำถามเยอะมากเลยนะครับขอถามท่านอาจารย์นะครับเขาถามว่านะครับเรื่องการใช้พวกเชื้อราไตรโคเดอร์มาหน่อยนะครับเราผสมกับพวกน้ำหมักมูลสุกรหรือทางบ้านผมเขาเรียกว่าขี้หมูนะครับ
อ๋อค่ะค่ะ ค่ะ
<laughs> กับฮอร์โมนไข่น้ำยาล้างจานให้จับใบแล้วฉีดพ่นพร้อมกันได้ไหมครับจะทำให้ประสิทธิภาพฮอร์โมนลดลงหรือเปล่าครับ
สำหรับเชื้อไตรโคเดอร์มานะครับ ก็มีงานวิจัยของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสนเนี่ยพบว่าช่วยป้องกันเมล็ดลีบเมล็ดด่างนะครับ
อืม
แล้วก็ทำให้ผลผลิตข้าวเพิ่มขึ้นประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ การเอาไตรโคเดอร์มาเนี่ยนะฮะผสมกับน้ำหมักมูลสุกรหรือขี้หมู
ครับผม
นะฮะแล้วก็น้ำหมักไข่
ค่ะ
รวมทั้งสารจับใบด้วยนะครับก็สามารถใช้ร่วมกันได้ไม่ทำให้
ครับผม
อืม
คุณภาพของไตรโคเดอร์มานี้ลดลงยืนยันเราได้ทดลองในแปลงของเราอยู่ด้วยนะครับอันนี้ก็
ค่ะ
อืม
ยืนยันชัดเจนนะครับว่าช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของการใช้งานด้วยซ้ำไปครับ
อื
โอ้โห น้องแป้งครับบางทีฟังไปแล้วอาจจะไม่เข้าใจหรือจะฟังแล้วอาจจะฟังไม่ทันจริงๆติดต่อมาได้ที่ไหนครับ
คะ คุณผู้ชมนะคะสามารถติดต่อเข้ามาได้ในแฟนเพจรายการชาวนายุคใหม่นะคะเพียงแค่พิมพ์ค้นหาคำว่าชาวนายุคใหม่ก็จะเจอแฟนเพจของเราหรือนี่เลยค่ะตามที่อยู่ข้างล่างขึ้นข้างล่างนี้เล
ตามนี้แต่ตอนนี้พี่ไม่เจอเพื่อนพี่ตามหาไม่เจอนัดกันอย่างดีเอ
ยตามนี้ ค่ะ นั่นน่ะสิพี่ตี้ไปไหนเนี่ย
อนี่จะปิดรายการอยู่แล้วไปไหนเนี่ยโอ้โหมาแล้วเชิญครับเชิญครับ
ครับผม
ไปไหนมาครับเนี่ย
โอ้โหหลงทางครับโอ้โหเดี๋ยว
ทางนี้ครับทางนี้ครับ
ทางไหนผมหลงหลงไปหมดเลยฮะ
อย่าอย่าไปหลงอย่างนั้นสิครับ
หลงแล้วอย่าหล่น
ระหว่างหลงผมก็ไปหาเสื้อเนี่ย
โอ้
จะมามอบให้อาจารย์ชาววัดหน่อยครับ
อืม
เอางั้นมอบเลยมอบเลย
ครับนี่ครับอ่
มอบเลย
ชาวนายุคใหม
า
ยกไม้ จริงเลยอยากจะให้พี่ชวัฒน์เนี่ยคุยเรื่องเกษตรอินทรีย์ที่เขาว่ากันทำเกษตรอินทรีย์ผลผลิตต่ำผลผลิตต่ำอยากจะให้แกบอกว่า มันต่ำหรือไม่ต่ำจริงๆนะแกแกบอกว่ามันไม่ต่ำหรอก แต่มันหมดเวลา
หมดเวลาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอางี้ดีกว่าอาทิตย์หน้าเรามาหาอาจารย์อีก
ต้องขอรบกวนพี่พี่ชวัฒน์ว่าว่าครั้งหน้าเนี่ยจะต้องมารบกวนเรื่องการทำข้าวอินทรีย์
ค่ะ
ยินดีเลยครับ
ที่ที่ผลผลิตมันไม่ตกเนี่ย
สัปดาห์หน้าเราจะพูดถึงการปลูกข้าวอินทรีย์ใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่สัปดาห์นี้ใครดูตั้งแต่รายการเนี่ยเปิดมาตั้งแต่ต้นเลยห้าโมงตรงโอ้โหการทำนาโยนยากไหมน้องแป้ง
ใช่ครับ
ไม่ยากเลยค่ะง่ายกว่าที่คิด
ทุกคนทำได้นะครับโอ้โหการทำนาโยนนี่ได้ผลผลิตดีแล้วแต่สัปดาห์หน้าการทำนาอินทรีย์เป็นไง
ค่ะ
จะได้ผลผลิตดีมากยิ่งขึ้นไปอีก
ต้องติดตาม
ต้องติดตามครับและรายการชาวนายุคใหม่ครับเป็นรายการที่
ต้องติด
คนกินข้าวต้องดู
คนปลูกข้าวต้องดู
คนขายข้าวต้องดู
ดูแล้วก็ช่วยอุดหนุนข้าวไทยและดูแล้วก็ช่วยอุดหนุนชาวนาไทยและเกษตรกรไทยนะครับถ้าใครไม่ดูผมไหว้แล้ว
ค่ะ
ว้ายละครั
ครับดูแล้วครับวันนี้ครับรายการชาวนายุคใหม่หมดเวลาลงแล้วนะครับแล้วพบกันสัปดาห์หน้าสวัสดี
บ
สวัสดีครับ
ครั บ
ก็มีความคิดว่าเอ๊ะทำไมชาวนาเราเนี่ยทำนามันลำบากและยากจน ก็มาศึกษาวิเคราะห์ดูว่าต้นทุนการผลิตมันสูง ก็พยายามหาวิธีการว่าจะทำอย่างไรที่จะลดต้นทุนลง วิธีที่สมเด็จพระเทพท่านได้ทรงแนะนำเอามาจากประเทศจีนเนี่ยนะครับก็คือการทำนาโยนกล้า น่าจะเป็นทางออกเป็นทางรอดของพี่น้องชาวนา เป็นชาวนายุคใหม่นะครับ